สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศหน้าบ้านของกำไลตอนนี้นะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ยังไม่หยุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ปริมาณน้ำเยอะ หลังจากที่น้ำไม่ท่วมมาหลายปีนะคะ บ้านกำไลน้ำยังไม่ท่วมอะค่ะ แต่ว่าบริเวณถนนหน้าบ้านนะคะ หลายปีมาแล้วที่น้ำไม่ท่วม ปีนี้น้ำเยอะจริงๆค่ะ น้ำไหลมาถึงหน้าบ้านกำไลแล้วนะคะ ตอนนี้ ยามเช้าที่ตำบลหนองมันแดง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีของน้องกำไลนะคะ เห็นไหมคะ น่าเอารถไปล้างจังเลยเนาะ <laughs> สมัยก่อนนะคะ น้ำท่วมแบบนี้เด็กๆจะดีใจมากเลย จะเอาจักรยานออกมาล้างกันนะคะ ค่ะ <laughs> มีทักทาย มีทักทายนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำล้นถนนนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ จะมีปูตัวน้อยๆนะคะ วิ่งข้ามทาง ตอนนี้คงไม่มีแล้วนะคะ ปูนา สมัยก่อนมีเยอะจริงๆนะ กำไลเคยไปจับเนี่ย ตรงบริเวณที่รถเครื่องขี่ไปอะค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ อ่ะมีทักทายมาจากข้างบ้านนะคะ <laughs> ข้างบ้านน้ำท่วมแล้วจ้า ค่ะ น้ำท่วมแล้วนะคะ เดี๋ยวนอนไม่ได้จะให้ย้ายมานอนบ้านกำไลนะคะ ตอนนี้จับปลาไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ท่วมระดับนี้นะคะ บ้านข้างๆค่ะ ส่วนบ้านกำไลยังโอเคอยู่นะคะ ยังไม่ท่วมค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านข้างๆ ก็ใช่ไหม อ่า เขาบอกเข้าที่นอนแล้วนะคะ ปีห้าสี่ยังไม่ขึ้นขนาดนี้ใช่ไหม ก็เป็นอิทธิพลของพายุนะคะ ที่เข้ามาที่ประเทศไทยของเรา หลายๆจังหวัดก็เดือดร้อนเนาะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ นี่หน้าบ้านของน้องกำไล พาชมดอกไม้สวยๆเป็นในตัวค่ะ <laughs> ตอนนี้ฝนตกย้อยๆนะคะ น้องกำไลก็หัวเปียกเล็กน้อยค่ะ หน้าบ้านของกำไลค่ะ บรรยากาศดีไหมคะ เพื่อนๆทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ดีเจกำไลพาเบิง สวัสดียามเช้าค่ะ รถมาอีกแล้ว สู้